สวัสดีครับ HatchTag ฝรั่งไทยแท้ๆนะครับวันนี้เราอยู่ที่งาน Partner Day นะครับ อันนี้คือจะเป็นงานของ YouTube ที่ยิ่งใหญ่มากๆครับทุกคนจะมีแต่ช่องใหญ่ๆ เด็ดๆ ดีๆ เท่านั้นที่จะเข้างานนี้ได้ครับทุกคน เช่นสไป SPD No 1ก็มานะครับทุกคน ทุกคนก็คือแบบช่องใหญ่ๆ มากมายนะครับ พวกแอนนาเบตอะไรพวกนี้ครับ ในวันนี้เราไม่ได้มาแบบธรรมดาเราแต่งชุดเป็นนักเรียนนะครับทุกคน นั่น นะฮะ เพราะว่าเราจะเอาเสื้อนักเรียนของแฮทนะครับ เอามาให้ทุกคนมาเซ็นกันนะครับทุกคน เขาต้องเซ็นเชอร์ครับ เราจะสร้างเสื้อที่มูลค่า100 ล้านบาทครับทุกคน ถ้าสมมติว่าแต่ละคนเขามียอดติดตาม 10 ล้าน 11 ล้าน หรือว่า2ล้าน 1 ล้าน1แสนอะไรเงี้ย เดี๋ยวเราเข้าไปดูว่าข้างในงานมันจะเป็นยังไงบ้างครับทุกคน ลงเลยอ๋อสวัสดีครับโทษครับชื่อ พี่หนุนใช่ไหมครับ
นนท์เนี่ยชื่อนนท์
เอาชื่อนนท์ใช่เหรอ
ใช่ครับ
อ้าวแล้วช่องชื่อหนุนอะไรสักอย่างไม่ใช่เหรอ
หนุน หนุนหนุนแหน่
อ๋อเล่น ROV ใช่ป่ะ
ใช่ใช่
ROV เล่นตำแหน่งอะไรฮะ เราเล่น carry ฮะ แต่ carry ใส่ดูด
อ๋อ
เลือด
ดูดเลือด
ใช่เอาไวโอดูดเลือด
นึกว่าดูดตัง
ปกติเราดูดอะไร
ดูด พูดได้เหรอ
นานนานนานคืออ่ะ ช่วยเซ็นเป็นคนแรกเลยนะที่เซ็นเสื้อเราได้ไหมฮะ
อ๋อ โอเคได้เลย
เอาแบบเซ็นที่ไหนก็ได้ที่ไหนก็ได้จริงๆฮะ
ได้เลยได้เลย
ได้หมดตามสบายฮะ
อันนี้คุณรู้ใช่ไหมว่าช่องผมนี่ชื่ออะไรขอผมขออีกทีได้ไหม
หนุน นั่น
นุ่นไหนวะ
แต่ ต้องสัญญากับผมด้วยนะครับว่าเราจะเล่น ROV นะ ได้ไหมฮะ
ได้เลยเดี๋ยวพาแบกให้
อันนี้
สวย
นี่ฮะ
เดี๋ยวไว้มาเล่นด้วยกันผมบอกเลยว่าผมจะแบกคุณเองคุณมาถูกคนแล้วถ้าให้ผมแบก
<laughs> เดี๋ยวครับ
คุณโดนแน่ถ้าคุณแจกผมจะ report คุณ
โอ้โห คือมากันเยอะมากครับทุกคนมันเต็มมากเลยครับ จริงๆฮะ คือจะพูดว่าคนน้อยก็ไม่ได้ครับ ตอนนี้ครับทุกคนดูดิคนเยอะมาก สวัสดีครับ ได้เลยครับ ได้เลยครับ เอาข้างหน้าสุดเลยเหรอ ผมเขินนะ โอ้โห ไฮ สวัสดีครับ
เคยฟังพอดแคสต์ที่พี่ทำ
จริงเหรอเนี่ยสุดยอดเลย KFC ใช่ไหม นั่น KFC number one ครับ นั่นชอบกินชอบกินฮะ ใช่ครับ อย่างเงี้ยเอาไปเลยครับ เอา ตั้งแต่ดราม่าขอโทษนะครับ <laughs> เดี๋ยวเดือนหน้าประมาณกลางเดือนจะมีดราม่าอีกรอบนึงเตรียมตัวเลยใช่ หยอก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  <laughs> โตม มาทำอะไรเนี่ย นี่ค่ะทุกคนดูสิ โอ้โหคนนี้ดังดังมาก เสียงดังมากครับทุกคน <laughs> ผมไม่รู้เหมือนกัน จริง แท็กซี่มาส่งแล้วผมก็ลงทางอ่ะ เฮ้ยอะไรอ่ะ ช่วยเขียนชื่อให้ผม เอาเป็นชื่อช่องชื่อส่วนตัวหรือว่าข้อความให้ก็ได้แล้วแต่
ตรงหัวนมเลยนะ
มันจะเสียวนะ <laughs> นั้นนี่ อู้
อ่า
ครับนั่นสุดยอด
ครับผม ไปลาวได้นะไปลาวได้นะ
เอออยากไปนะ
ไม่เป็นไร ถ้าไปก็บอกได้นะเดี๋ยวพาไป
ได้เหรอ ขันตี้ทำอะไรเนี่ยเอ้า สวัสดีครับไม่เห็นเลยเพิ่งเห็นตะเกียเป็นยังไงบ้างสบายดีไหม
สบายดี
น่าหนุย
พูดเหมือนไม่เคยเจอกัน <laughs> คุยกันเมื่อวาน
เราคุยกันตลอดครับทุกคนนะแต่คือครั้งแรกที่เคยเจอกันนะ
ใช่ อ่าฮะ
เอาสีอะไรก็ได้เราอยากเขียนอะไรก็ได้หมดครับ
ตรงไหนก็ได้ใช่ไหมตรงไหนก็ได้เนาะ
จะเขียนที่ไหนใช่ตรงไหนก็ได้ ตรงไหนก็ได้เอาเลย
<laughs> หยอกเล่นหยอกเล่น
เอา จริง
เอาจริง
แต่เขียนที่เสื้อมันก็จะอยู่ตลอดไปนะ
กล้อง
<laughs> เอาละเอาละเอาละ
แค่นี้ก่อนแบบไม่เป็นไร
ได้เอาเลย อันนี้ช่องแบบหลักล้าน้เลยครับทุกคน
เฮ ยคันตี้เรียบร้อยขอบคุณนะครับ
นะขอบคุณมากเลยครับ
สู้ๆเฮงปังเดี๋ยวรอติดตามว่านางจะไปให้ใครเซ็นอีก
อดีต
ผมไม่แน่ใจว่าเราได้เจอกันครั้งล่าสุดเมื่อไหร่นะ แต่เราไม่ได้เจอกันนานแน่ๆ ที่แน่ๆเลยคือ YouTube ประเทศไทยคิดถึงทุกคนมาก
เริ่มแล้วครับทุกคนเฮ้ยตื่นเต้นเย้
หวังว่าทุกคนจะคิดถึงพวกเราเช่นกันนะครับ
ก็เอาเป็นว่าตอนนี้เราเรียนมาเยอะแล้วนะครับทุกคนเรารู้สึกว่าเราเมื่อยตัวนะครับทุกคนคือแบบหลายชั่วโมงอ่ะแต่ข้อมูลดีดีมากเลยนะเดี๋ยวเราจะออกมาข้างนอกก่อนนะครับทุกคนพักก่อนก็ลองดูว่าเราจะหายูทูบเบอร์ได้กี่คนข้างนอกด้วยครับทุกคนใครเป็นนักเรียนที่ไม่ตั้งใจเรียนครับทุกคนเราจะเจอกันตรงนี้เลยนะฮะ สวัสดีครับสวัสดีครับ
พูดไทยนะจังเลย
อ๋อพอดีว่าเป็นคนไทยครับ
อ๋อสุดยอด
ใช่ใช่เป็นคนที่ไหนฮะ
ผมเป็นคนทุกที่
ทุกที่ก็อยู่ที่ไหนก็เป็นคนก็ถูกต้องครับก็ถูกต้องก็
ใช่อยู่ข้างบนก็เป็นคน <laughs>
แล้วอยู่ข้างล่างก็เป็นคน
เราเล่นครับเราเล่นเป็นคนไทยครับ
รอเนาะ คนไทยแท้ๆเลยใช่ปะ
ใช่ใช่ครับ
แล้วเป็นคนที่ไหนฮะ
อ๋อเป็นคนที่นี่อะครับ
ที่นี่ใช่ไหม
ใช่ครับ
โอ้โห
เป็นคนที่ไหนอะครับ
เราก็เป็นคนLA ครับ
เอาเอขอฝรั่งสักคำครับ
ครับ ฝรั่งฝรั่งฝรั่งได้ไหมฮะชัดไหมฮะ
โอเคไปแล้วครับ
ครับครับสวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดี ขอโทษนะครับเป็นยูทูบเบอร์หรือเปล่า
ใช่ครับผม
ชื่ออะไรครับ
ชื่ออ้ำคนเท่ครับลองไป
อ้ำคนเท่
search ดูไม่เจอ
search ดูเลยเอาก็ไม่ขึ้น
ไม่ขึ้นอ้ำ CCP
อ๋อทำช่องจริงด้วย
ช้ำจริงๆครับ
นี่ฮะผมรบกวนหน่อยนะครับช่วยเซ็นเซอร์ผมให้หน่อยนะครับ
ได้เลยเอาสีไหนให้เลือกเลยครับ
แล้วแต่ครับแล้วแต่ความชอบเรานี่แหละคือจะบอกก่อนว่าเราก็ไม่เคยเจอกันมาก่อนนี่คือครั้งแรกยินดีที่ได้รู้จักด้วยนะครับจริงๆนะฮะ
ใช่ครับเราเคย ยินดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับเดี๋ยวผมเซ็นให้นะครับ
ครับ ผิดคน
อ๋อ
เสื้อตัวนี้แหละนะฮะ
อันนี้นะ
ใช่ครับที่ไหนก็ได้ที่ไหนก็ได้แล้วแต่ครับ
ให้เซ็น
นั่นก็จะเสียวหน่อยก็ได้เลยได้เลยด้วยความยินดีเอาเลย
เฮ้ยฝรั่งขอฝรั่งพูดคำว่าเสียวอีกทีได้ไหม
พูดได้เสียว
โอ้โห
นั่นก็เซ็นเซอร์ด้วยนะครับเน้นแต่ครับ
เซ็นเซอร์คำว่าเสียวเก็บคำไว้
เอาแล้วมันเอ้ยใช่หรอได้หรอจะเป็นเสื้อมูลค่า100 ล้านแล้วนะครับทุกคนจะบอกให้เลย เดี๋ยวไว้ก็ถ่ายคลิปด้วยกันชอบถ่ายคลิปเกี่ยวกับอะไรคือไม่เคยอันนี้
ดูผู้หญิงครับ
นี่คือสายเราเลยผมดูผู้หญิงทุกวันนะครับจะบอกเลยอ่ะ เหมือนจะเห็นอีกคนนึงนะครับทุกคนขอโทษนะครับ เราทำ YouTube หรือเปล่านะครับ
อ๋อไม่ได้ทำเราเล่นทำค่ะ
เราทำใช่ไหมทำใช่ไหม
ในงานนี้เออใช่
ถ้ามางานนี้ก็ต้องทำ YouTube นะครับขอโทษนะครับชื่ออะไร
ชื่อจูนี่สุดสวยค่ะ
จูนี่สุดสวยเลยเหรอคือนี่
แบบสุดสวย
เขียนอย่างนี้เราก็ขึ้นเลยเหรอ
ใช่ เออใช่ต้องพิมพ์ว่าจูนี่สุดสวยเออขึ้นแน่นอนขึ้นแน่นอนถ้าช่องนี้ถูกต้อง
นั่น นั่นนะฮะคือจริงๆเราอยากจะรบกวนนิดหน่อยนะครับคือรู้ว่าเราไม่ได้รู้จักกันนะเขียนชื่อหรือว่าเขียนอะไรสักอย่างบนเสื้อเรานะครับ
โอเค
ให้หน่อย
ตรงไหนก็ได้ใช่ไหม
ตรงไหนที่ว่างก็เขียนได้หมด นั่น
เออเออไม่ได้ไม่ได้
เลยเหรอใช่เหรอมีแต่คนอยากเขียนตรงนี้
ไม่ เลยเหรอไม่ วันนี้เรามาในลุคแบบว่านิ่งๆเราต้องเป็นสาวเรียบร้อยนะคะเดี๋ยวข้างหลังข้างหลังเนี่ย
นั่น ได้เอาเลย
เขียนอะไรก็ได้ไม่ต้องลายเซ็นใช่ปะ
อะไรก็ได้แล้วแต่ไม่ต้องลายเซ็นก็ได้
มันจะชอบมีแบบว่าอะไรนะเตะหนึ่งครั้งได้20 บาทอะไรอย่างเงี้ย
อะไรเอาอะไรเอา ว่าแล้ว นี่เขียนอะไรพอวออะไร
อุ้ยเขียนเยอะไปปะขอโทษทีนะ
ไม่เป็นไรเอาเลยครับตามสบายเลยฮะ
บอกไว้อันไปรู้เอาเองนะคะทุกคนโทรมาด้วยนะ
นานนานนาน
<laughs> เดี๋ยววันนี้คือกลับไปแล้วยูถอดเสื้อยูก็ดูแล้วยูโทรมาหาไอ
หนึ่ง ได้สัญญาว่าจะทำแน่ๆขอแปะด้วย
ไม่เอาหนุ่มจีนแล้วเหรอ
ไม่เอาหนุ่มจีนแล้วแบบนี้เปลี่ยนใจ
แปะแล้วอย่างนี้ด้วยนั่น อุ้ยเขินเขินอ่ะ
หัวหน้าเราจริงใจ
ใช่ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับนี่พอเรียกว่าเป็น
สวัสดีค่ะ
FC นะครับ
โอ้ยขอบคุณค่ะ
ใช่ใช่ครับคืออยากจะขอรบกวนนิดนึงนะครับช่วยแบบเซ็นชื่อหรือว่าเซ็นอะไรก็ได้
ได้
บนเสื้อผมให้หน่อยได้ไหมครับ
ได้
ได้ใช่ไหมได้แล้วก็คือสามารถเขียนอะไรก็ได้ได้หมดเลยครับ
เขียนอะไรก็ได้ใช่ไหม
ใช่ครับจะเป็นแบบว่าชื่อหรือว่าจะเป็นข้อความให้เราก็ได้หรือว่าจะเป็นลายอะไรอย่างนี้ก็ได้หมดครับ
อันนี้โมให้เดาว่าทำอะไรเอ่ย
วาดรูปหัวใจ
ผิด
ใช่หรอ
ใช่
เราทำอะไรอ่ะ
ให้ได้อีกรอบนึง
ฝากลายใช่ไหมครับ
เสร็จแล้วค่ะ
แค่นั้น
แค่นั้น
เป็นหมี
ผิด
เอ้าถามจริง
จริง
ก็เดี๋ยวถอดเสื้อแป๊บนึงแล้วดูเอาไม่ถอดก็ได้ไม่ถอดก็ได้
เฮ้ยไม่
พี่น้ำครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ใช่หรอ
พี่เคยเจอพี่เขา
สวัสดีครับสวัสดีครับ
อยากจะขอรบกวนนิดนึงนะครับ
นิดนึงเท่าไหร่นิดนึง
สัก200 350ก็โอนมาได้เลยครับผมขอยืมนะไม่ใช่เลยไม่ใช่เลยนิดนึงก็คือว่าช่วยเซ็นเอา
ไปแล้วไปแล้วไปแล้วโอเคครับโอเคต่อ
อยากรบกวนช่วยแบบเซ็นชื่อผมได้ไหมครับ
ได้เลยเซ็นว่าอะไรฮะ
อะไรก็ได้ครับแล้วแต่ครับเพราะว่าผมเพิ่งจบม.6 ครับ
โอ
นั่น
้ครับนี่แล้วกัน
เยี่ยมครับเรียบร้อยนะครับทุกคนดูสิ นี่ฮะตอนนี้เราเจอ เขาไม่ใช่คนเขาเป็นเป็ดนะครับทุกคนอันนั้นเป็ด โทษครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับอันนี้โทษครับชื่อ
ชื่อว่า
พี่รัสคาใช่ไหม
ไม่ใช่ครับไม่ใช่ครับอันนั้นเป็ดครับผม
อันนั้นเป็ดใช่ไหม
ใช่ครับผม
ชื่อพี่เป็ดใช่ไหม
ครับผม
คือวันนี้อยากจะรบกวนนิดหน่อยสั้นๆนิดนึงนะครับจริงๆฮะ
ได้ครับ
อยากจะรบกวน เซ็นเสื้อผมให้หน่อยได้ไหมครับ
อ๋อสีอะไรก็ได้เหรอ
ได้หมดนะครับแล้วแต่ความชอบครับ
สีเขียวดีกว่าเซ็นตรงไหนได้ครับ
แล้วแต่เลยครับทุกมุม
ข้างหลังได้ไหม
ได้เลยครับจัดไปเลยครับพี่
ปากกาไม่ค่อยดีเลย
ได้เลย
อ๋อได้ เดี๋ยวเอาตรงนี้ละกัน
ได้เลยครับ โอ้ กินชื่อใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ดีแล้ว
ได้ด้วย เรียบร้อยครับขอบคุณครับ
จริงๆนะครับ
ขอบคุณครับ
ครับขอบคุณครับ
เรา เชื้อชาติอะไรแบบเป็น
อ๋อคือเป็นลูกครึ่งครับคือแม่เป็นฝรั่งครับแล้วพ่อก็เป็นฝรั่ง
อ๋อ
ก็คือผมครึ่งพ่อครึ่งแม่ครับ
ครึ่งพ่อครึ่งแม่รวมมาเป็นเรา
ใช่แล้วพี่เป็นคนที่ไหนครับ
เป็นคนไทย
คนไทย
พ่อเป็นญี่ปุ่น
ญี่ปุ่นจริงเหรอ
แม่เป็นไทยใช่
ใช่ครับพี่แสดงว่าพี่เป็นลูกครึ่งสิ
ใช่
พูดภาษาญี่ปุ่นเป็นไหมครับพี่
ชดตัวดัก ชดตัว
มันจะแปลว่านิดหน่อยนิดนึง
ใช่
นิดนึงผมไม่อยากจะอวดเยอะแต่ผมเก่งมากเลยเขาพูดจริงๆครับทุกคนผมฟังออกเพราะว่าผมดูอนิเมะทุกวันเลยครับ
โอ้จริงเหรอ
จริงครับพี่
ไปอาริโซนามาแป๊บนึงเหมือนกัน
เลยครับพี่
ใช่
ไปทำอะไรครับ
กินเบียร์
ใช่เหรอใช่เหรอ
ใช่ตอนนั้นไป road trip แล้วผ่านอาริโซนา
อ๋อไปดูแกรนด์แคนยอนไหมครับ
ผมไม่ได้แวะ
อ๋อไม่ได้แวะใช่ไหมไม่ต้องแวะครับพี่มันก็แค่แบบ
ก็แค่หิน
ใช่พี่แค่นั้นแต่วันนี้อยากจะฝากพี่ช่วยเซ็นเสื้อให้ผมได้ไหมครับอะไรก็ได้เขียนอะไรก็ได้ได้หมดเลยครับพี่ จริงๆผมว่า FC พี่นะครับจริง
โอ้ขอบคุณครับ
ขอบคุณมากครับพี่ขอบคุณครับเดี๋ยวผมไม่รบกวนแล้วนะครับพี่
ได้เลยไปหาพี่เวงต่อ
ได้เลยครับได้ครับ สบายดีบอ เอ้าบอสบายทำไมครับพี่เป็นอะไรครับช่วงนี้ แก เอา นั่นนะครับนั่น
ครับผม
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ขอรบกวนผมเป็น FC นะครับ
ขอบคุณครับ
ครับยินดีครับพี่คือแบบผมอยากจะรบกวนพี่ช่วยเสื้อผมให้หน่อยได้ไหม
จริงไหม
จริงครับพี่
ได้เลยครับนี่เป็นจบนักเรียนโรงเรียนอะไรมาเนี่ย
ก็เพิ่งจบจากเรียนของอเมริกาพี่ เพิ่งจบมาเมื่อวันนี้ครับ
ได้ครับได้ครับเอาตรงไหนดีครับ
แล้วแต่พี่เลยครับ
เซ็นชื่อช่องผมเหรอ
เป็นชื่อช่องว่าเป็นชื่อหรือว่าเป็นอะไรก็ได้
โอเคชื่อช่องผมแล้วกันนะครับ
อะไรครับพี่
ตรงข้างหลังแล้วกัน
ได้เลยครับ
ตรงนี้แล้วกัน
ดีใจได้เจอตัวจริงนะครับผมดูนานแล้วครับพี่
ขอบคุณครับ
ครับ
ขอบคุณมากเลย
ขอบคุณมากเลยครับสวัสดีครับสู้ๆครับพี่เอาแล้วครับทุกคนได้เจออีกคนหนึ่งนะครับในตำนานนะครับวันนี้เราจะต้องล่าทุกคนให้หมดนะครับมาครับเราจะขอจากคิวเทโอป้าให้เราให้เขียนเนี่ยเสื้อเราสักนิดนึงครับทุกคนเดี๋ยวเจอกันมาคิวเทโอป้า
สวัสดีครับวันนี้ผมจะมาดูโฆษณาไทยแล้วก็เดี๋ยวจะร้องไห้ด้วย
ไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้ว
มันเศร้ามากเลย
เฮ้ยมันก็เศร้าจริงนะ
เอ้ยแต่ I like your content
จริงเหรอ
เออ
โอ้ยขอบคุณมากจริงๆนะ
มัน แล้วก็ชอบดูรถไฟที่ยูนไปรีวิวจากไหนไปไหนก็ดู
อ๋อใช่ รีวิวรถไฟ 1,335 บาทจากพิษณุโลกไปเชียงใหม่กันไปกันเถอะอยาก
ให้เซ็นใช่ไหม
ให้เซ็นเลยครับ
ไม่ยังไม่ได้พูดเลยนะ
ก็คือรู้งานก็คือดูออกใช่ไหมฮะ
โอ้ยแต่ว่าผมเจอ HatchTag มาหลายปีแล้วนะแล้วเขาก็ตอนนี้ต้องบอกว่าเป็นยูทูบเบอร์ดังคนหนึ่งแล้วถือว่า
นั่น ใช่จริงหลายรอบเลยครับ หมายถึงว่าแค่เสียงดังใช่ไหมฮะ
เสียงดังขึ้นใช่ครับยังเรียนมหาลัยอยู่ไหม
เหรอ ใช่เรียนมกรุงเทพอยู่ใช่ใช่ใช่เดี๋ยวว่างๆก็ถ่ายคลิปด้วยกันนะได้ปะ
มากรุงเทพใช่ไหม ได้เดี๋ยวเลย
ได้ เอาคอนเทนต์แบบไหนอ่ะว่ามาได้หมด
วันนี้จะดูโฆษณาไทยแล้วก็ไม่ร้องไห้ นี่ผมจะเซ็นให้ครับผม
เลยเหรอเลยเหรอเอาเลยครับเอาเลยครับ
เอาด้านหลังก็ได้ครับ
ได้เลยครับมาฮะ
โสดติดต่ออะไรวะเนี่ย
เอ้าใช่เหรอ
เออ
มีเปิดด้วยปะ
มี
นั่นมีเปิดด้วยแล้ว
ขอบคุณมากครับผมเนี่ยติดตามช่อง
ขอบคุณมากนะ
HatchTag ด้วยนะครับ
ใช่ฝรั่งไทยแท้
ต้องให้ HatchTag ถึงกี่ล้าน sub ดิ
ๆมันสิ้นปีก็ถึงแน่ๆครับ
ล้าน sub
ใช่ถ้าไม่ถึงก็ฟาดหน้าผมได้นะครับ
สู้ๆได้พูดแล้วนะ
จริงอันนี้เรื่องจริงพี่นิดนึง
ได้ครับ
ผมรบกวนพี่อลิเบตมาแล้วอะรบกวนเซ็นชื่อผมได้ไหมครับพี่
ไอ้เหี้ยทำไมเขาเป็นฝรั่งพูดไทยชัดจังวะ
ผมไม่ใช่ฝรั่งครับพี่
ผมเป็นคนไทย
มะม่วง นั่น
ไอ้ผมเขียนตรงไหนอะ
เจอหน่อยเจอหน่อยตรงไหนก็ได้ครับตามอารมณ์ตามสไตล์เลยครับ
ผมเขียนตรงไหน อ๋อพี่ใครเขียนตรงไข่ยัง
ยังไม่มีเอาไหมเอาไหมเปิดให้
พูดเล่นพูดเล่นพูดเล่น
ผมก็เอาจริงครับ
ให้ผมเขียนใช่ไหมเดี๋ยวผมเขียนตรงนี้
เอาเลยครับได้เลยครับได้เลยครับ
เขียนอะไรก็ได
มีสาวๆเขาก็เขียนเฟอร์ก็มีฮะ
้ โอ้โหอันนี้คือคนชอบแน่นอน
ว่าอะไรนั่น มันอ่านว่าอะไรครับ
ไอ้เหี้ยกูโดนดราม่าไหมเนี่ย
ขอบคุณครับ นี่ฮะเราเจอคือแรปเปอร์นะครับคือระดับ YouTube ก็จะต้องมีแรปเปอร์เข้ามาด้วยนะครับทุกคนนี่ฮะ
ครับผมสวัสดีครับ
FC นะฮะสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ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 
ผมดูทุกคลิปเลยครับนั่นอะฮะดูแบบพอดแคสต์ใช่ไหมทำเล่นเกมหรือเปล่าครับ
จะเล่นครับเกมอะไร
ใช่ครับใช่
วิดีโอเกมเหรอ
ใช่
ก็เล่นเล่นเยอะเล่นเล่นหลายอย่าง
เล่นอยู่ ใช่ไหม
PlayStation อะไรอย่างเงี้ยครับ
PlayStation ก็มาครับช่วยเซ็นเสื้อผมให้หน่อยได้ไหมครับ
โอ้ได้เลยครับเลือกสีได้เลยใช่ไหมครับ
ได้เลยครับตามใจเลยครับ
ผมดูอยู่นี่ฝรั่งนี่มาเรียนมอกรุงเทพใช่ไหมครับ
ใช่เฮ้ย
ผมก็ติดมอกรุงเทพเหมือนกันฮะ
มาละ ใช่หรอ
ได้ครับใช่ครับ
ก็เด็กมอกรุงเทพครับนะหนู
แต่จบมาหลายปีแล้ว เฮ้ยเป็นข้างๆอนันต์เป็ดเลย
อ่านว่าขาย
คุยคุย
คุยอ่ะคุยนั่นนะ
คุย อันนี้อ่านว่าคุย
ใช่
ผมขออยู่ข้างบนเลยครับ
เอาเลยครับได้เลยครับได้เลยครับ คืออยากจะรบกวนนิดนึงนะครับช่วยเซ็น เสื้อผมให้หน่อยได้ไหมครับ
อุ้ยจริงปะเนี่ย
จริงครับ
อุ้ยเป็นเกียรติมากค่ะเอาสีไหนดี
แล้วแต่ครับม่วงก็ได้ยังไม่มีใครใช้เลยครับอยากให้เป็นคนแรกครับ
ไหน ค่ะ อุ้ยเขินจังเลย
อุ้ยเขินจริงเปล่า
เปิดไม่ออก
เอา จะฝากไลน์ฝากเบอร์ได้หมดเลยครับ
ฝากไลน์ฝากเบอร์ได้ด้วย
ใช่
โอเค
นั่นอุ้ยลายมือสวยมากบอยเปล่าครับ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ คิดถึง
อุ้ยคิดถึงมากไม่ได้เจอนานนะเว้ยเป็นไงบ้างครับ
นี่เพิ่งเรียนทำไมใส่ชุดอะไรมา
ผมเพิ่งเรียนจบครับพี่รบกวนพี่บอยใส่ให้หน่อยนะครับเอาเลยครับพี่จะเซ็นตรงไหนก็ได้ครับ
ที่ไหนได้เหรอไม่เนี่ยมีคนเริ่มเขียนเลย นี่เลยนี่เลย บอย
ช่องในตำนานนะครับทุกคนรักพี่บอยมากจริงๆนะ
ไม่ได้เจอนานคิดถึงน้องชาย
บอกเลยครับพี่คนนี้อยู่กับแฮทตั้งแต่แฮทไม่ได้มีคน subscribe เลยครับยังไม่ได้แบบ
เรารู้จักกันนาน
ยังไม่ได้ทำเลยแบบจริงจริง
ตอนเจอกันตอนนั้นยังบ้าๆบออยู่ ตอนนี้ก็ยังบ้าๆบอเหมือนเดิม
มากกว่าเดิมด้วยซ้ำ
มากกว่าเดิมใช่
นิดนึง
มากกว่าเดิมเยอะ
เหมือนเรา
ได้ครับ
คือพอดีว่าวันนี้ผมจะเอาแบบทุกคนนะที่ผมแบบเคยดูมาก่อน
เอามาเขียนลายเสื้อ
ใช่
เซ็นตรงนี้ป่ะครับ
ได้ไหมครับพี่
ได้ครับผมเดี๋ยวผมจัดให้ครับเอามองไหนดีครับ
ตรงไหนก็ได้ครับพี่ตามที่พี่สะดวกเลยครับ เลือกสีส้มเพราะอะไรครับ
ผมรักก้าวไกล
ได้
โอเค
ขอบคุณมากเลยพี่
ขอบคุณครับ
โอ้ยรองเท้าเท่มากครับพี่สุดยอดเลยครับ
เซ็นไหมครับ
ได้ไหมครับพี่ได้ไหมพี่ได้ไหมพี่ขอร้องขอร้องขอร้องครับพี่
อย่า
ไม่เป็นไรครับพี่ดูไว้ข้างหน้าครับขอบคุณมากครับขอบคุณครับพี่ โอ้โหอันนี้คือพ่อของ YouTube ไทยนะเว้ยทุกคนคือในตำนานตัวจริงหล่อมากแล้วเท่มีสไตล์ครับทุกคนรองเท้ายังเฟี้ยว
เลือกเลยเลือกเลย
มาเลยครับ เขียนชื่อเขียนข้อความอยากจะส่งให้เราหรือว่าแบบเบอร์โทรศัพท์ไลน์ก็ได้ได้หมดเลย สวัสดีครับพี่สวัสดีครับขอ IG ของสาวก่อนได้ไหมพี่ขอไว้ก่อนเพื่อแบบอันนี้คือเรื่องงานอย่างเดียวพี่คิดแค่เรื่องงานอย่างเดียวพี่จริงๆครับจริงๆครับ
ครับผม
ในตำนานนะครับผมดูช่องพี่มานานแล้วที่แบบรีวิวของดีๆรีวิวคอมรีวิวโทรศัพท์รีวิว
นะไม่ใช่แล้วคนละช่องคนละช่องนี่ไม่เคยรีวิวโทรศัพท์จริงนี่ทำแต่อาหารนี่
ขอแบบส้มตำเผ็ดๆพี่
ได้พี่ทำได้เลย
จริงปะ
โจโจ้เลย
เอาโจโจ้เลยนะอันนี้เราทำเป็นคอนเทนต์ได้ไหมครับพี่อันนี้คือเรื่องจริง
จริงเดี๋ยววันไหนนัดกัน
ได้จับมือพี่
เดี๋ยวพี่ทำให้กินเองเลย
ได้เลยแต่วัน
มันจะอวกาศ
ได้นั่นเอ้ยตื่นเต้นวันนี้อยากให้พี่เซ็นเสื้อผมให้หน่อยได้ไหมครับที่ไหนก็ได้อะไรยังไงก็ได้ครับได้หมดเลยครับพี่ที่ไหนก็ได้ใช่พี่
เพราะเห็นน้องมานานมาก
ตัวอยู่ นั่นแต่คอนเนคเสื้อด้วยมันจะได้แบบไม่ลบออกด้วย
ครับผม
โอ้
มาผม
ขอบคุณครับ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 
ครับ
เจอกันนะครับ
ดีมากครับผมสุดยอด
สวัสดีครับ
ฝรั่งไทยแท้ๆนี่เป็นไง
นั่นพี่รู้จักไหมเหรอ
รู้จักเลย
โอ้โห
สุดยอดสุดยอด
เขินเลย นี่ครับก็ถือว่างาน YouTube ก็จะจบลงน่าจะประมาณแค่นี้นะครับทุกคนแฮทจะบอกก่อนว่าคือรู้สึกดีใจมากๆที่มีโอกาสที่จะเข้าร่วมงานแล้วคือได้เจอแต่ละคนอย่างพี่พี่รัสกานะครับทุกคนหรือว่าคิวเทโอป้าหรือว่าแอนนาเป็ดก็ขอบคุณทุกคนนะที่เซ็นเซอร์ผมนะครับแต่สำหรับคลิปนี้แค่นี้ครับทุกคนเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ1 ล้าน subscribe เมื่อไหร่พ่อแม่แฮทจะมาเที่ยวไทยเด้อ